มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีนะคะจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมวิ่งการกุศลเฉลิมพระเกียรติ ราชวิถี Run for Life Emergency for All เพื่อสมทบทุนอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะคะและจัดซื้ออุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะออกสตาร์ทนะคะและเข้าเส้นชัยที่บริเวณโรงพยาบาลหน้าราชวิถี โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะได้รับเกียรติจากนายแพทย์จินดาโรจนเมธินผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์เป็นประธานนะคะพร้อมด้วยนายแพทย์ไพโรจน์เครือกาญจนา รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์ แพทย์หญิงรัตยาพรชัยสุรีนะคะประธานชมรมวิ่งโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์และดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นะคะประธานกรรมการกลุ่มบจก.ดอกบัวคู่เข้าร่วมงานไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาณห้องประชุมพญาไทนะคะอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลราชวิถี
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานวิ่งเพื่อการกุศลในครั้งนี้นะครับ ทางมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีก็ได้ ร่วมกับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับได้ร่วมกันจัดงานวิ่งขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์สองประการนะครับประการแรกก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระองค์เนื่องในวโรกาสที่ครบรอบเจ็ดสิบพรรษานั่นคือ วัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับส่วนวัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยก็เพื่อเป็นการระดมทุนนะครับในการบริจาคเงินเพื่อร่วมกันก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินและก็ซื้อครุภัณฑ์การแพทย์เพื่อทำให้อาคารหลังนี้ได้เสร็จสมบูรณ์และก็สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างครบถ้วนครับผมซึ่งการจัดวิ่งครั้งนี้นะครับนอกจากเป็นการจัดงานเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับแล้วก็ร่วมบริจาคแล้ว การจัดงานเนี่ยนะครับเรายังได้รับพระพระมหากรุณาธิคุณนะครับได้ให้พระปรมาภิไธยเนี่ยปรากฏอยู่บนเหรียญที่จัดสำหรับผู้มาวิ่งทั้งหลายซึ่งจะเป็นเหรียญที่สวยงามมากเลยนะครับและนอกจากนั้นการกำหนดทิศทางการวิ่งเนี่ยปกติเราก็จะจัดวิ่งในสวนสาธารณะในที่ที่ดูแลง่ายแต่การจัดครั้งนี้เนี่ยเราจะจัดวิ่งรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและพร้อมกับวิ่งไปบริเวณรอบ รอบๆของอนุสาวรีย์นะครับซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่น้อยมากนะครับที่จะได้รับความกรุณาความร่วมมือจากหน่วยงานราชการทั้งหลายในการช่วยกันดูแลทำให้อนุญาตให้เราไปวิ่งบนท้องถนนได้เพราะฉะนั้นนักวิ่งทุกๆท่านนะครับจะได้ประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ที่คิดว่าอาจจะหาที่อื่นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านมาร่วมวิ่งในงานนี้ครับผมจริงๆอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินเนี่ยนะครับ เราได้รับงบประมาณจากทางรัฐบาลนะครับแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านแต่ก็ยังไม่พอจริงๆครับเพราะว่าไหนจะระบบต่างๆที่มีความยุ่งยากซับซ้อนเครื่องมือแพทย์ทั้งหลายเบ็ดเสร็จแล้วเราคิดว่ายังขาดอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเลยครับซึ่งเป็น ภาระที่ทางโรงพยาบาลกับทางมูลนิธิเนี่ยจะต้องช่วยกันเพื่อมาเติมเต็มทำให้อาคารนี้มีความสมบูรณ์พร้อมใช้ในทุกๆชั้นครับหนักครับแต่ค่อยๆทำครับจริงๆเราจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนในงานนี้มาต่อเนื่องนะครับมีทั้ง งานทอดผ้าป่างานเฉลิมพระเกียรติแต่โอกาสนี้จะเป็นงานใหม่เป็นการวิ่งการกุศลซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่ามีความน่าสนใจจริงๆก็อยากเรียนเชิญชวนทุกๆท่านครับผม ครับผมสำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับอยากจะมาสัมผัสสัมผัสประสบการณ์ดีๆอย่างนี้นะครับก็สามารถ ขอข้อมูลรายละเอียดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ของโรงพยาบาลราชวิถีมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีรวมถึงประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลราชวิถีก็มีความยินดีที่จะให้ข้อมูลพร้อมกับทางสื่อมวลชนพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราในครั้งนี้ครับผม
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจะแบ่งการวิ่งออกเป็นสามระยะด้วยกันนะคะคือระยะมินิมาราธอน สิบ กิโล ระยะฟันลันนะคะ ห้า กิโลเมตร และระยะชัยสมรภูมิ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ ไทยรัน ดอท คอม นะคะหรือว่า walk in ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ณ บริเวณหน้าตึกสิรินธรโรงพยาบาลราชวิถี หรือจะดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ราชวิถี Run for Life ได้เลยนะคะ